เบิ่งแต่พี่น้อง โอ้ย ถ้าเป็นตัวใหญ่นะ ผมว่าเอาขึ้นบ่ได้ครับ นี่ครับ ลอบคอนโดของผม สิบ่คือหมู่นะครับ สิบ่คือในตลาด ก็คือผมสิเอาโซ่มาใส่เนาะครับ ให้มีน้ำหนักบนนี้เนาะครับ สวัสดีครับ พี่น้อง มื้อนี้สุแนวแซวซากับสิพามายามลอบอีกคือเก่าเนาะครับ ลอบคอนโดที่ใส่ไว้ปางน้ำครับ ไปเบิ่งครับว่ามีโตให้เห็นบ่พี่น้อง ไป ประมาณนี้ครับ ผมกลับมาจากหว่านปลาฝายราศีเนาะครับ ตอนกลางคืนผมกลับมายามอีก มีโตบ่ ผมใส่ไว้ทุกมื้อครับ เกือบทุกมื้อแหละ โอ้ย เบิ่งครับ เบิ่ง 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 สิมีโตบ่ มีโตน้อยโตหลายครับ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งครับพี่น้อง ครับ บ้านผมตอนนี้ก็อากาศก็เริ่มเย็นแล้วเนาะครับเนาะ ฤดูหนาวเข้ามาเยือนล่ะ อากาศก็มีเย็นๆ หนาวๆ แน่ล่ะ น้ำก็สิเริ่มแห้งแล้วครับ ข้าวก็สิเริ่มสุกแล้วครับ ใกล้สิได้เกี่ยวข้าวแล้วครับ ก็เลยดักไว้ พอได้กับข้าว แต่วิถีชีวิตของคนอีสานบ้านนอกบ้านนาเนาะครับ หากินได้ในงานไร่งานนาเนี่ย เบิ่งครับ เบิ่ง ตัวบ่ใหญ่ครับ อาจสิได้เอาไปปล่อยเนาะครับเนาะ ก็สิเทลงสาไว้ ถ้าโตมันบ่ใหญ่ ก็สิเลือกเบิ่งตัวใดมันใหญ่พอกินได้เนาะครับ แต่กินบ่ได้ก็เทลงสาไว้ ไว้ให้มัน ไว้ถ้ากินมันใหญ่ยามหน้าแล้งเนาะครับ เบิ่งครับพี่น้อง ป๊าด มื้อนี้ เบิ่ง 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 เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นไปให้เบิ่งครับ มื้อนี้คือเข้าคักเลย ว้าย ตัวใหญ่นี่เอาบ่ขึ้นแล้วหรอก ยกบ่ทนแล้ว เบิ่งครับพี่น้อง เอ้ย เบิ่งครับ จักปลาจักปูเบิ่งโลด เบิ่ง คือสิได้เอาเทลงสาล่ะครับนี่ สภาพนี้ มีแต่ตัวน้อยนะครับเนาะ เอาไว้มันใหญ่ ลุ่มน้ำที่แห้งก็เริ่มท่อนเข้าหากันแล้วครับ เบิ่งแต่พี่น้อง โอ้ย ก็เป็นตัวใหญ่นะ ผมว่าเอาขึ้นบ่ได้ครับ เบิ่ง เบิ่ง อย่าไปจับมันตัวนั้น เดี๋ยวจับเอง ไม่ จับ เบิดอีก เบิ่ง ปาด เครื่องถังแล้วครับพี่น้อง ปลาธรรมชาติในไฮ่ในนาเลยครับนี่ บ่ได้แม่นปลาเลี้ยงเลยนี่ ตัวนี้เป็นปลาธรรมชาติครับ แต่อนาคตสิเป็นปลาเลี้ยงมันก็บ่แน่เนาะครับเนาะ มันหลายตัวเก็บไปเลี้ยงเนาะครับ นี่ก็ปูธรรมชาติครับ โอ้ มันคักครับ กินข้าวคั่วแห้งๆ ครับ เหลืองๆ กินกับน้ำปลาครับ ย้อนยุคสมัยเป็นเด็กน้อยครับ โบราณเนาะ เพิ่นเนี่ย แซ่บคักครับ ใส่น้ำปลา หยอดแหน่จักหน่อย วิธีการใส่นี่ครับ ลอบคอนโดของผม สิบ่คือหมู่นะครับ สิบ่คือในตลาด ก็คือผมสิเอาโซ่มาใส่เนาะครับ ให้มีน้ำหนักบนนี้เนาะครับ เวลาปลามามันสิดูดบ่ได้เนาะครับ มันสิเข้าแต่ง่าลอบอย่างเดียวเนาะครับเนาะ ผมก็สิดัดแปลงไปเรื่อยๆ อะครับ ลอบนี้ผมก็บ่ได้ซื้อเนาะครับ เฮ็ดเอา เฮ็ดเอาเองเนาะครับ เนี่ย เฮ็ดเอาเอง ไปครับ เบิ่งวิธีการใส่ไป วิธีการใส่เนาะครับเนาะ ก็สิใส่ไว้ประมาณนี้ มัดไว้สองข้าง เอ้า ปูยังอยู่นี่ ยังบ่หมดอีก วางให้มันบ่ตึงจนเกินไปเนาะครับเนาะ บ่ให้มันตึงจนเกินไป แล้วก็บ่ให้มันหย่อนจนเกินไปเนาะครับ มัดไว้สองข้าง หลังจากมัดแล้วเนาะครับ หลังจากที่เฮามัดแล้วเฮาก็ตัดให้เรียบร้อยเนาะครับ เบิ่งว่าด้านล่างมันแกบบ่ แล้วก็เอาตัวนี้ปักเนาะครับ ตัวต่อมาก็คือเหล็กที่ผมใส่เนาะครับ เหล็กเฮ็ดเป็นตะขอแบบนี้เนาะครับ ถ้าบ่มีเหล็กก็ใส่เป็นไม้ก็ได้ครับ ประมาณนี้เนาะครับ เป็นตะขอประมาณนี้ ปักลงไปกับดินเนาะครับ ให้มันแน่น ให้มันสนิท มันมีง่ามันอยู่บ่อนใด เฮาก็ปักลงไปบ่อนหั้นล่ะครับ ให้ลอบของเฮามันสนิทกับดินเนาะครับเนาะ มันสิบ่ได้เป็นรู แล้วก็เวลาปลามันมานี่ เวลาปลามันมา มันก็สิบ่ได้แล่นลอดใต้ท้องลอบไปเนาะครับเนาะ แต่ปกติด้านบนผมก็สิมีหยังกันเนาะครับ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังเนาะ ตัวนี้ เอาแค่ตัวที่มันบ่ให้มันลอดเนาะครับเนาะ ตัวที่มันโดดข้ามก็บ่เป็นหยัง ก็ปล่อยมันครับ จับเบิ่งครับ ความเรียบร้อยด้านใต้ท้องมันเนาะ บ่ให้มันมีรูเนาะครับเนาะ บ่ให้ปลานี่มันแล่นลอดเข้าไปได้ หลังจากที่เฮาอันนั้นปักแล้ว เฮาก็เอาใบไม้ปกจักหน่อยเนาะครับเนาะ ก็พอมันก็สิบ่ให้ปลามันกระโดดเนาะครับเนาะ แล้วก็โตที่มันอยู่ในลอบแล้ว มันเข้าไปในลอบแล้ว มันสิบ่ฮ้อนเนาะครับ มันก็สิบ่ตายเนาะครับ ปลา โตมันมามันก็สิบ่ได้กระโดด โอเคเนาะครับ ครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ ไว้คลิปหน้าเดี๋ยวค่อยมาพ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ